สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Naked
Naked IT
IT รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
จากจักรจี้มาแล้วครับ
เอ็มค่ะว่ายสวยงามนะคะวันนี้มาแบบว่าหญิงสาวไทยมาก <laughs> อันนี้ก็จะให้อะไรอย่างเงี้ย
คือปกติเป็นต่างชาติเลยครับ
<laughs> ตะมกตะเมกอันยอง
안녕 안녕 오빠 where are you 오빠
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เลยครับผม แล้ววันนี้นะฮะเราจะมารีวิวโปรแกรมมาตรฐานครับที่คนใช้คอมพิวเตอร์ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือ
Microsoft Office นั่นเองค่ะ
โอ้โห Excel มาเต็มมากเลยนะฮะผมบอกเลยครับผม
<laughs> ใช่
ฟังดีๆนะฮะเราจะมารีวิว Microsoft Office นะครับไม่ใช่
ค่ะ
Macro Office Center นะครับอันนั้นไว้ซื้ออุปกรณ์สำนักงานนะครับผม
ไม่ใช่ อุปกรณ์ ไม่ใช่
ต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของคนใช้คอมพิวเตอร์โปรแกรมหลักๆที่เราใช้งานเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ก็ทำงานใช่ไหมใช้ Word อย่างงี้ป่ะพิมพ์ Microsoft Word ใช่
Microsoft Word
แล้วก็
Microsoft Excel PowerPoint
present งาน PowerPoint ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันก็คือโปรแกรมมาตรฐานที่รวมอยู่ใน Microsoft Office นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีการซื้อ
อืม
license กัน
อืม
ผูกขาดนะฮะกับตัวล่าสุดนี่คือ
ค่ะ
Microsoft Office
ค่ะ
2016 ซึ่งเวลาคนซื้อ license มาเนี่ยก็สามารถลงได้เครื่องเดียว
อืม
แล้วก็ใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของเครื่องนั้น
ตลอด ตลอดชีพหนึ่ง
ใช่ตลอดชีพเลยของ Windows ตัวนั้นจะอยู่กับคุณนะฮะ
<laughs> ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะโลกของเราเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะมันมีตัวใหม่ครับของ Microsoft Office ที่ออกมานั่นก็คือ
อืม
Microsoft Office 365
365อืม
ใช่แล้วนะครับแต่ว่าหลายคนยังสงสัยอยู่เอ๊ะมันคืออะไร
ใช่ค่ะ
Microsoft Office 365
เคยได้ยินนะ แต่เอ็มก็แบบไม่แน่ใจว่าแบบมันใช้การใช้งานยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าบางครั้งเขาก็แถมมาพร้อมกับ Windows บ้างแถมมากับเครื่องบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ
แถมอาจจะ6เดือน 3เดือน
อืม อืม
หรือให้ลอง1เดือน
อืม
เอ้ยทำไมมันต้องมีเดือนอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยมันคืออะไรยังไงนะฮะ
ค่ะ
วันนี้จะมาเล่าให้ฟังละกัน
อืม
ซึ่งปกติแล้วเราซื้อ license ก็จะผูกขาดกับ Windows ตัวนั้นตลอดอายุการใช้งานอัปเดตได้ตลอดแต่ว่าลงได้แค่เครื่องเดียว
ค่ะ ใช่ อืม
แต่ว่าสำหรับตัว Microsoft Office 365 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราสามารถนะฮะลงตัว Microsoft Office ได้ถึง5เครื่องด้วยกัน
5เครื่องด้วยโอ
ใช่
้
โดยการนะฮะล็อกอินผ่าน ID ของเรา
อืม
นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันพื้นฐานครบถ้วนทุกอย่างเลย
อืม
แล้วก็มีให้มาทั้ง Microsoft Word Microsoft Excel
Excel PowerPoint อ๋อโอ
PowerPoint OneNote นะฮะให้มา 4ตัวเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ซื้อขาดนะครับแต่ว่าเราซื้อเหมือนเช่าซื้อเป็นระยะเวลานะฮะก็สามารถที่จะเช่าได้1ปี
้ ค่ะ อา อืม
นะฮะหรือว่า6เดือนหรือซื้อเป็นเดือนก็ได้นี่แล้วแต่
อ๋อ
เราแต่ส่วนมากซื้อเป็นปีจะถูกกว่า
ค่ะ
และสำหรับคนที่คิดจะใช้ Mac นะครับก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะมี
อืม
Office ใช้หรือเปล่า
อา
มันมีไหมเนี่ยบน Mac OS เนี่ย
<laughs> มีค่ะ
มีใช่แล้วตามที่เอ็มบอกเลยฮะและมันมีมานานด้วย
ใช่ <laughs> มีมานานแล้วค่ะ <laughs> ใช่
นี่เปิดโชว์ให้ดูด้วย
อะฮะ
นี่คือ Microsoft PowerPoint ที่เปิดบนเครื่อง
ค่ะ
MacBook Air
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า
ค่ะ
ปลอดภัยหายห่วงฮะ คุณมี Microsoft Office ใช้อย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้ว อะฮะถูกต้องค่ะ
และ <laughs> ที่สำคัญฮะพอเป็น Office 365 แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้โห ความสะดวกสบายฮะ แล้วก็ปัญหาที่เคยเจอ อย่างเช่นสมมติว่าคนที่เคยใช้
อืม
Office บน Mac มาก่อนเนี่ย จะเจอปัญหาพวก
ค่ะ
ฟอนต์
อืม
ที่มันไม่ได้ลิขสิทธิ์นะฮะ เวลาคนที่เซฟมาจากตัว Windows แล้วมาเปิดใน
ค่ะ
Mac เนี่ย โอ้โห
อา
ฟอนต์เพี้ยน ฟอนต์กระจาย เปลี่ยนไซส์
อืม
เปลี่ยนขนาดหมด รวมไปถึง Layout ต่างๆ
อืม
นี่คือมั่วหมดเลย
กระเจิงหมดเลยว่างั้น
ถูกต้องปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณใช้ Office 365 นั่นเองนะครับเพราะอย่างที่บอกฮะคราวนี้มันเป็นลักษณะของ
ค่ะ ค่ะ
Member Subscription
อืม
คือจ่ายนะฮะค่าเช่า
อา
โดยที่คุณใช้ตัว Member ของ Microsoft ID นี่แหละเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะทำการเซฟข้อมูลทุกอย่างไว้อยู่ใน
อืม
ID ตัวนี้แหละครับ เวลาคุณไปล็อกอินนะฮะใช้เครื่องอื่นนะครับมันก็จะรวบรวมค่าต่างๆเนี่ยเอามาใช้ที่คุณตั้งเอาไว้หมดเลย
อืม ค่ะ ก็คือเหมือนเราเปิดไว้เป็นคอมของเราเองเลย
ใช่
อา
เมื่อคุณ config อะไรไว้ใน Microsoft Office ต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะจดจำค่าเหล่านี้เอาไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วเวลาคุณไปเปิดที่เครื่องอื่น
อืม อืม
คุณก็สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเลย ก็คือมันเหมือนกับที่คุณเซฟมาก่อนหน้านี้เลย
โอ้โฮ ราบรื่นรื่นปื๊ดรื่นปื๊ด
ใช่ครับ
ดีมากคือจะเปิดในคอมหรือว่าถ้าเกิดจะไปเปิดใน iPad ด้วยอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกัน
ได้
โอ้โฮ
ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone ได้หมดเลย ทุกอย่างที่คุณตั้งค่าไว้อยู่ครบถ้วน
อืม ครบโอ้โฮดีมากเลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญฮะตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคือให้ OneDrive มาถึง1เทราไบต์1,000 กิกนี่ถือว่าเยอะมากเพราะปกติแบบ
เยอะมาก
license เนี่ยจะให้มาไม่กี่กิกเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นข้อได้เปรียบคุณสามารถโอนถ่ายข้อมูลโยนทุกอย่างไว้ใน
อืม
OneDrive ได้หมดเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใน 1 ID เนี่ยคือใช้ได้ทุก device เลยด้วย
อ๋อ
คุณมี ID เดียวพอครับ คุณไปใช้ device ไหน คุณก็ล็อกอิน ID ของคุณ
อืม
คุณเพียงแค่จำ Microsoft ID ของคุณให้ได้แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ทีนี้ถ้าเกิดเราเจอปัญหาว่าอย่างเช่น เอ้ย มันลงได้ 5 เครื่องใช่ไหม
ค่ะ
กับ 1 ID
อาใช่
แล้วถ้าเกิดเราลง 5 เครื่องเต็มแล้วเราก็ลงเครื่องอื่นเพิ่มไม่ได้สิ
เออนั่นสิคะ
สมมติเครื่องจักรมี iPhone iPad แล้วก็ Mac
<chuckles> ใช้ทุกอย่างครบแล้ว 5อันอาๆอาของเอ็มวันนั้นมาใช้
3 เครื่อง แล้วก็ใช้ของ M ด้วย ของ M iPhone ของ M แล้วก็ Mac ของ
อาค่ะ
M อีก
โอ้โฮครบแล้วนี่
ครบแล้วนี่ทีนี้เอ้ย
ทำไงอะ
เกิดเราไปทำงานที่อื่นเพื่อนร่วมงานเราอยากจะใช้เราไม่เอาคอมมา
อืม อ้อค่ะ
ทำยังไงดีนะฮะ เวลาคุณใช้นะครับในแต่ละ device ต่างๆ
อืม
ถ้าคุณจะไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
อย่าลืม deactivate นะครับ
อา
ถ้าเกิดเรา deactivate นะฮะเพื่อลบไปเครื่องหนึ่ง
ค่ะ
คุณก็สามารถเพิ่มเครื่องหนึ่งกับที่อื่นได้
เครื่องใหม่ได้อาอย่างงี้นี่เอง
เหมือนมีอยู่ 5 เครื่อง deactivate ไป 1 ก็เหลือ 4เพราะฉะนั้นเนี่ย
อา ก็ไปเอาเครื่องของเพื่อนอีกอันหนึ่ง
เอาเครื่องของเพื่อนก็เป็น 5 เหมือนเดิมได้
อันใหม่อา โอ้โอ้โอเคเลย
อะไรประมาณนี้นะฮะ
very good มากค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นข้อสำคัญอย่าลืม
<chuckles>
deactivate แค่นั้นเองครับ คุณก็สามารถใช้งานได้เรียกว่า
ค่ะ
unlimit เลยล่ะ
อืมสุดยอด
แล้วก็ปัญหานะฮะที่คุณเคยเจอนะครับกับการที่ต้องอัปเดตเวอร์ชันต่างๆใน Microsoft Office นะฮะถ้าเกิดเป็นตัว
ค่ะ
license อย่างเมื่อก่อนนี้ใช่ไหม Office อย่างเปลี่ยนเป็น97
อืม
เป็น 2,000 หรือว่า
อืม
2,000 เป็น 2014 2015 2016 อะไรเงี้ย
ค่ะ
คือปัญหาที่คุณเจออย่างหนึ่งเลยก็เจอบ่อยมากก็คือเรื่องของการที่เมนูต่างๆ หรือฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันถูกโยกย้ายไป
เขาจะเปลี่ยนใช่ไหมเออค่ะ
มันย้ายที่บ้างไปซ่อนตรงนี้บ้างไปซ่อนตรงนั้นบ้าง
อืม ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยก็ต้องคอยนั่งหานั่งเสียเวลานั่งวุ่นวายมันเฮ้ยมันไปอยู่ไหนยังไง
อืม อะฮะ
อันนี้คือข้อเสีย
อืมเข้าใจ
นะครับของการอัปเดตแต่ละทีที่เราให้ต้องปวดหัวตลอด
ค่ะ
นะฮะและก็แน่นอนครับใน Office 365 ก็เช่นเดียวกันครับปัญหานี้คุณจะต้องพบเจออย่างแน่นอน
อืม อ่ะ ก็เป็นปกตินะใช่ไหมคือการแบบจริงๆว่าเอ็มว่าเขาเปลี่ยนเนี่ยเพื่อให้มันดีขึ้นแต่เพียงแต่ตัวเราเองเนี่ยที่ต้องทำให้มันคุ้นเคยไงเออ
คราวนี้อัปเดตอาจจะมีโอกาสที่บ่อยขึ้นด้วย อาจจะเปลี่ยนบ่อยมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ อ่าฮะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ Microsoft ที่จะอัปเดตแล้วกันนะฮะ เพราะยกตัวอย่างนะ
<laughs> ค่ะ
ดูอย่างตัวนี้คือ Microsoft Word ที่อยู่บน
อืม
Mac OS
ค่ะ
แต่แล้วก็อันเนี้ยอยู่บน iPad Microsoft Word ตัวเดียวกัน แต่ว่าเปรียบเทียบระหว่าง
หน้าตาก็จะไม่เหมือนกัน
คอมพิวเตอร์กับ Smart Device ละ
อืม
คือหน้าตาไม่เหมือนกันละ อย่างที่เอ็มบอก
ค่ะ อืม
นะฮะ แล้วก็รูปแบบการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแตกต่างกันละ
อืมใช่
ทีนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าจะปรับตัวได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
เราต้องตื่นตัวตลอดเวลาครับทุกครั้งที่มีการอัปเดตขึ้นมา
อืม
เฮ้ย แย่ละ เปิดดูก่อน ฟังก์ชันเรายังอยู่หรือเปล่า
<laughs> เหมือนเราต้องรองรับสถานการณ์ได้ทุกอย่าง
ใช่ เราต้อง up to date ตาม
<laughs> อา
device ของเราด้วย คือทุกอุปกรณ์ทุกโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป
เออ ใช่ค่ะ
นะฮะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณผู้ใช้หรือว่า
อืม
user แล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวก่อนหน้านี้ของ
ค่ะ
Microsoft Office ที่เป็น license ปกติเนี่ยกับตัว
อืม
Office 365 คือจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะ
อืม ค่ะ
ที่นั่นคือเหตุผลทำไม Microsoft เนี่ยเขาถึงยังขาย 2 รูปแบบอยู่
อืม
เพราะอย่างตัว license เก่าเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ติดบ้าน
ค่ะ
ใช้ออฟฟิศอยู่เครื่องเดียวทำงานอยู่เครื่องเดียวไม่ไปที่อื่นไม่เคยทำงานที่อื่นบนเครื่องอื่นเลยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คุณก็เหมาะจะซื้อกับ license แล้วแหละเพราะมันคุ้มซื้อทีเดียวจบ
อืม อืม
ยาวๆใช้ไปกับเครื่องเดียว
เหมือนพวกออฟฟิศสำนักงานอะไรอย่างงี้ต้องใช้คอมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ แต่ถ้าเกิดคุณแบบผมหรือแบบเอ็มหรือแบบคนรุ่นใหม่
อา <laughs> Hipster Hipster
<laughs> ที่เดี๋ยวนี้นิยมมาทำงานร้านกาแฟเพราะว่าไปที่ไหนร้านกาแฟเต็มทุกที
<laughs>
<laughs> นะฮะก็เอ้ยคุณทำงานหลายที่
อา
หลายๆ device เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเหมาะกับแบบ Office 365 มากกว่า ที่ชีวิตเนี่ยใช้หลายอุปกรณ์มากๆเลย เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณนั่นเอง
ค่ะ
ทีนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับ Microsoft Office 365 นะคะเอ็มว่าก็เหมือนกับว่าเอ็มแบบได้ทดลองอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเราไปเช่าซื้อมาโดยที่แบบเราไม่รู้ว่าอันนี้มันจะแบบดีแล้วก็เหมาะกับเราแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็โอเคสำหรับที่แบบว่าเราใช้ในระยะสั้นๆแล้วก็ลองดูว่ามันสามารถแบบเข้ากับชีวิตประจำวันเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ็มว่ามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งค่ะ
สำหรับ Microsoft Office 365 นะฮะต้องบอกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่มาก ๆ เลยนะฮะ เพราะว่าการที่เรามาเช่าซื้อแล้วก็ใช้ได้ทุก device แบบนี้เนี่ยเพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำงานนอกสถานที่ทำงานหลายเครื่องแล้ว ถือว่า Microsoft Office 365 ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โดนใจมาก ๆ ครับ
จบลงแล้วนะคะกับการรีวิว Microsoft Office 365 ค่ะ
ใช่แล้วครับ ก่อนจากกันฮะอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างกันด้วยนะครับ และครั้งหน้านะฮะกลับมาเจอกันใหม่ในรายการ Naked IT รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง
Naked IT
IT
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
สวัสดีไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ